โอ้ไม่จักกะจีเลยอะเอายิ้มเลย
I like the rabbit. I don't like baby
ปากก่อนลูกเดี๋ยวผมเข้า ยิ้มหน่อยผมจะได้สวยๆ
อี
นิดนึงนะครับรอน้ำอุ่น ตกใจนะ
น้องพีมาให้กำลังใจ เมื่อกี้สบายไหมลูก
พี่เราพี่ปกป้องแบทแมนให้โอเคไหมโอเค ถ้าเริ่มมันจบนะโอเคไหม
มานิดนึงนะครับ
น้ำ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  เอาสี เอาสีก็เอาสีเอาอันเดิมอ่ะ
อุ้ย น้องพีเมื่อกี้กินหมดแล้วเหรอ
เอาสีเดิม อ่ะฮะ
เร็วเกินไปแล้วลูก ค่อยๆกินนะ
โอเค
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ไม่ไหวเหรอหมดแล้ว กินอีกทีตอนตัดผมเสร็จแล้วนะโอเค
เอา
ก็พ่อบอกแล้วไงว่าค่อยๆกิน
แป๊บเดียวแป๊บเดียวคุมไว้คุมไว้คุมไว้เดี๋ยวคันนะครับ
โอ้ขึ้น
คุมไว้คุมไว้
เรื่อยๆเลยฮะ
จะไปสี อดทนนะลูกแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว อดทนนิดนึงอดทนนิดนึง
โอ้ไม่จักกะจีเลยอะเอายิ้มเลย
พ่อ
อะไรครับ
บาบา มาม่ามีมามาม่ามีมาแคนดี้ฟอโต้
ข้างหน้าเอาสั้นประมาณไหนครับ
ไม่เป็นไรครับมันอยู่บน
อย่าเข้าปากนะลูกเนี่ยเห็นไหมเข้าปากกันเนี่ย
เอามือลงนะนั่น เข้าปากเลย ทิชชู่ก่อนทิชชู่ก่อน
ดูแลดียิ่งกว่าแม่
ปิดปากไว้นะลูกปิดปากไว้นะครับ
ปิดปากไว้ นะ ว้าเฟี้ยว
ของตามคืออะไร
ลองไปดูฝั่งนู้นดิ โอ้
คุณพ่อคุณแม่เช็คว่าผมนะ
อ่ะตรงนี้ดูซิ
ข้างหลังผมเราทำให้มันเล็กลงนะครับ
หล่อเลย
ตาพี่พีแล้วครับ โอเคมันมีถ่ายได้ไหม
นอกจากข้างหลังเหรอ
ใช่ครับ เนี่ยข้างๆไปข้างหลังแล้ว ไม่เคยได้ยินเพลงนี้เลยเนี่ย
เพราะว่าเป็นอยู่
ไม่ได้ยินเพลงนี้ เพลงอะไรโกลเด้นหรือเปล่า
ไม่ใช่
โกลเด้นแน่เล
แบทแมน
ย อ้าวเอาไปทิ้งฟองได้ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับแป๊บนึง
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
หนูอยากดูอะไรหนูอยากดูอะไร
อยากดูอะไร
แบทวิวไหม
เอา
ปากก่อนลูกเดี๋ยวผมเข้า ยิ้มหน่อยผมจะได้สวยๆ
ยิ้ม ยิ้มนะ
เอาปิดปากปิดปากปิดปาก
อ๋อนี่โจ๊กเกอร์นี่นา แบทแมนเขาเจออะไรหรือเปล่า
เขาจะไปหุ่นยนต์อยู่
หุ่นยนต์โอ้ยเขาไปหาโจ๊กเกอร์หรือเปล่า
ใช่
เขาไปสู้กับโจ๊กเกอร์นะ
ว้าวไปเป่าผมก่อนลูก
He what's this? That's Lego Batman.
ก็แบทแม
Oh.
น
Did I?
โบเก้นี่นะ
ทีไปเป่าผม
Where's Batman? Inside the robot.
แบทแมนอยู่ใน robot ใช่ไหม
ใช่
โจ๊กเกอร์อยู่ไหน นี่ไงนี่ไง
That's Joker.
เก่งมาก
ไปเป่าผมก่อนลูกเดี๋ยวพ่อเปิดให้
Yeah, the robot. Yeah.
รวมพลังพี่น้อง
ซูเปอร์แมน let's go ก็เป็นเลยเป็นแบทแมนแล้ว ไปเลย โจ๊กเกอร์แพ้แน่เลย
Yes.
ใช่ไหม
ผมหาขึ้น ชี้ตรงนั่นนะ
นี่นะ
เสร็จแล้วครับ พี่เก็บเศษผมให้ด้วย
Birthday Batman.
อ้าวแล้ว birthday พีน้อง อ้าวโจ๊กเกอร์โดนขัง
เขาออกไม่ได้
ใช่ โอ้ลูกคัส
อ้าว
อ้าวออกได้แล้ว อ้าวอันนี้ชื่ออะไรเนี่ย ก็ไม่รู้กัน เขาไม่มีผม คนนี้ไม่มีผม ใช่ไม่ได้กันอีเลย
ไม่จักรจีเลยครับ เก่งแล้วเดี๋ยวนี้ มั่งเลย
There are only three of them, but there are 100 of them, right?
อุ้ยนิ่มมากเลย
What's that? That's Joker!
โอ้ยโจ๊กเกอร์อยู่ในเช
Yeah.
นิดนึงนะลูกครับเดี๋ยวขอตรงนี้ขอตรงนี้หน่อยพี่บังนิดนึงพี่บังนิดนึง อ๋อพี่บังพี่บังโอเคโอเคโอเค ข้างหน้าเลยอย่างเงี้ยนะ
เฮ้ยหล่อยังเรากันยัง
Did Robin like it, Paul?
เก้าอี้มันนิ่งมัน
What are you doing?
เอาที่แล้วหนูคนลม
บางทีผมพิธีเพื่อนเสื้อนะ
เนี่ยลูก มันคันนะ
Who's that?
True Lightning Lightning McQueen
Who's that, team? ด้านล่างก็เร็ว
เข้าไหม สบายไหมครับ สบายแป๊บนึงนะครับรอน้ำอุ่น ต้องตกใจนะใส่ถุง มาพี่มาดูแล้ว
น้องพีมาให้กำลังใจ เมื่อกี้สบายไหมลูก
พี่เราไม่ปกป้องแบทแมนให้โอเคไหมโอเค ถ้าเริ่มมันจบนะโอเคนะ มันยังทานโจ๊กเกอร์อยู่ โจ๊กเกอร์อะไรไม่ I been captured
อ่ะพิธีเดินขึ้นมาแล้ว
right?
ใช่เหยียบไว้พิธีเหยียบได้เลยใช่เหยียบไว้เลยเหยียบไว้เลยเอาขาเหยียบไว้เลยใช่ครับอาจับไว้เอาขาเหยียบ
สนุกไหมลูกแบทแมนอ่ะ
เอามาดูเอาพอแล้ว อย่างนี้ค้างไว้
หนูชอบเหรอ
ฟรีดไว้เลยนะ ชอบแบทแมนคือชอบแบทแมน อ้าว
ไปแล้ว
ได้ยินเสียงฟ้าร้องเปล่า
เป็นวิธี
ฝนตกอ่ะได้ยินไหมได้ยินเสียงทันเดอร์ไหม
ที่หาว
พี่หาวเสียงหาวพี่ที่เหรอ
ไม่ใช่วิธีหาว
อ้าวเป็นเสียงพิธีเหรอนี่
ใช่
ก็เสียงฟ้าร้องข้างนอก เหมือนฝนตกอะข้างนอกฝนตก ใช่เปล่าข้างนอกฝนตกหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ ได้แล้วเช็ดผมก่อนนะจ๊ะแป๊บนึงนะจ๊ะ
เช็คผมก่อนสิใจเย็นๆ
อย่าเพิ่งลุกนะจ๊ะ เดี๋ยวผมเปียก อยากไปดูแบทแมนใช่ไหมนิดนึงนะคะ
ถ่ายรูปกันหน่อย
อ่ะยืนหน่อยเท่ๆหน่อยเท่ๆพ่ออยากได้เท่ๆอ่ะลูก
มันไม่ดันจริงดันปลอมๆดันปลอมๆโพสท่าเฉยๆ
อ่า
อ่ะมองกล้องมองกล้อง
ยืนแบบนี่ยืนแบบแบทแมนกับโรบินได้ไหม แบทแมนกับซูเปอร์แมนได้ไหมแบทแมนกับซูเปอร์แมน
เนี่ยเป็นแบทแมน
โอเคใครเป็นซูเปอร์แมนใครเป็น The Flash
ไม่มีใครเป็นแคปแหลกหรอก
โอเคเป็น Two Batman Two Batman
แน่นอนแน่นอนเป็น The Flash เป้า อุ้ย
พี่เป็นโจ๊กเกอร์แทนแล้วนะพี่จะไม่อยากกินวิตามินซีจะไหม
อ้าว
ไม่ได้อันนี้ไม่ใช่วิตามินซีลูกอันนี้เป็นยา
พ่อน้องพี่เป็นโจ๊กเกอร์
โอเค พี่วา พี่วาคะ พี่วาไปเดินไหนมาลูก ไปไหนมานะ
กลายเป็นทรงประจำตัว